เนี่ยครับ มากางเต็นท์ครับกางเต็นท์ กางเต็นท์ที่รีสอร์ทกลางทุ่งนา รีสอร์ทกลางทุ่งนา กางเต็นท์ที่ เขาพนมรุ้งครับ มาเที่ยวเขาพนมรุ้งแล้วก็มากางเต็นท์ กางเต็นท์มากับทีมงานฝุ่นแดง นั่นน่ะนอนนี่นะ นอนนี่นอนด้วยกันใกล้ห้องน้ำ โอ้ได้ได้ เอาภาคเลยภาคด้วยที่ไหนอะ บอกเลยเฮียที่ไหนอะ
บ้านสวน บัวลายบัวลายลักษณ์
เอาชัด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 
คาเฟ่
ยินดีต้อนรับ
น้ำแม่งหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่อยู่นั่นแหละ
คาเฟ่โฮมสเตย์
ใกล้กับ
แอนด์แคมปิ้ง
เขาพนมรุ้ง
หมวดต้อยครับหมวดต้อยครับหมวดพงครับ
มองเห็น
ผู้พันครับ
พันเล็กด้วยไม่ใช่พันใหญ่
แล้วเราจะเอาสติ๊กเกอร์ติดที่ร้านเธอตรงไหน เนี่ยเนี่ยเนี่ย
บ้านสวนอะไรนะ
บ้านสวน
ให้รู้ว่าพวกเรามาเยี่ยม
ละบัวลายลักษณ์
บัวลายลักษณ์
เอางี้เดี๋ยว
ครับ
คาเฟ่แอนด์โฮมสเตย์
อยู่อยู่ที่ไหน อยู่ที่ไหนครับ
อำเภออะไร
บุรีรัมย์
อำเภออำเภอ
อำเภออะไรหนู
อำเภอบัวใหญ่
อืม
บัวลายบัวลาย
อำเภอ
บอกไม่ได้อำเภออะไร
อำเภออะไรลูก
อำเภอบัวลาย อำเภอประโคนชัยโอ้โห
อำเภอ อำเภอประโคนชัยครับ
เขาจะไปลงยูทูบติดตามด้วย
ปิดสามเที่ยวเลย
กำลังทำ ยูทูบ อยู่ เอาคุณแดงเข้ามาแล้ว
เอาทีมงานฝุ่นแดงครับ
ล้อหมุนฝุ่นแดงฝุ่นตลบครับ พาเข้าป่าตะพืชเลย จี พีเอส
โอเคเรียบร้อยนะ
เอาเร็วเร็วมา
จังหวัดบุรีรัมย์ สถานที่พักใกล้ๆเขาพนมรุ้ง
น้ำขัง
เจ็ด เจ็ด
อะไรนะ
ธรรมดาก็พอที่ของของแต่ว่าคนมันเยอะไง คนมันเยอะคนเยอะ เยอะละ คนเยอะมันก็เลยพอที่ กี่วันเนี่ย
ดูหมดยัง
ยังดูไม่หมดเลย เปิดดูก็บอกว่าโทรศัพท์ผมเมื่อวานนี้ทำอะไรไม่ได้เลยมันเป็นอะไรไม่รู้แล้วเครื่องใช้ได้กล้องเครื่องดูไม่ได้เลยที่บ้าน เออมันต้องเปิดได้กล้อง เน็ตมันล้มยังไงไม่รู้ มันดีแท็กไง เน็ตดีแท็ก มันก็ล้มเลย เดี๋ยวต้องค่อยๆไปไล่ดู โอ้ภาพเราก็ ยังคัดภาพยังไม่หมดเลย
ภาพมันไถเยอะเลยต้องมานั่งคัดนั่ง สามเมมอะ
ต้องอัน เราอย่าไปภาพซ้ำมากอันไหนซ้ำเราตัดออกเราเอาภาพที่ว่าตรงนี้ภาพหนึ่ง ถ้าไปซ้ำ
หลายๆภาพ
ที่นี่บรรยากาศดีน่ากางเต็นท์ครับ ท่านใดผ่านมาเที่ยวเขาพนมรุ้ง ไม่รู้จะพักที่ไหน เชิญเลยครับ บ้านสวนบุไรรักษ์อำเภอประโคนชัย รีสอร์ทกลางทุ่งนาครับ ฝากกดติดตามช่องเราด้วยนะครับ ช่องใหม่ ล้อหมุนฝุ่นแดง ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ